ตอนที่หนึ่งคอมพิวเตอร์แสนสนุก เอ๊ะตัวที่ต่อจากตัว M คือตัวอะไรนะ ตัวนั้นหรือเปล่านะ
เอ
โหลาบลิ้นใส่ด้วย เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้
โอ้โหโห เดี๋ยวปู่ใบ้ให้ละกัน ก็ชื่อปันที่เป็นภาษาอังกฤษไง
ชื่อปันที่เป็นภาษาอังกฤษเหรอ อืม รู้แล้วรู้แล้วตัวนี้ไง เย้เหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วย ตัวอะไรอีกนะ
คำว่าช้างในภาษาอังกฤษ ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรล่ะครับ
ช้างในภาษาอังกฤษก็คือ elephant ฉะนั้นตัวอักษรตัวแรกก็ต้องเป็นตัวนี้
คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ ห้า ชิ้นด้วยกัน ได้แก่ มอนิเตอร์หรือจอภาพ ซี พี ยู คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ speaker หรือลำโพง และเมาส์ครับ
เล่นจบเกมซะละ ปู่ครับ มีเกมอะไรให้เล่นอีกไหมครับ
มีสิครับหลาน แต่ตอนนี้ปู่ว่าเราไปเดินเล่นพักสายตาข้างนอกกันดีกว่านะ เพราะเราไม่ควรมองจอคอมพิวเตอร์นานเกินไปนะครับ
ครับคุณปู่ ใช่แล้วครับ เด็กๆไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์นานเกินครึ่งชั่วโมง ต้องละสายตาไปทำอย่างอื่นบ้าง เพราะการจ้องมองคอมพิวเตอร์นานๆ อาจทำให้ปวดตาและมีปัญหาทางด้านสายตาได้นะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้พี่เมาส์ก็ต้องไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ